ถ้าผ่าก็น่าจะอีกหลายเดือนกว่าจะโต
อันเนี้ยเอามาโชว์นะคะ เอามาโชว์นะคะ
<laughs>
สวนสิริวรรณบอนสีสวัสดีพี่ปามค่ะ
ส่วนใหญ่เอามาโชว์ สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีท่านผู้ชัมนะคะพี่ปามให้เบอร์โทรทุกท่านนิดนึงค่ะ
บ ครับ ศูนย์แปดสามครับ สี่หกห้า เก้าหกศูนย์ศูนย์ ครับ
ค่ะค่ะขา
ครับผม
น้องยุ้ย
น้องยุ้ยครับสิริวัลย์บอนสีครับ
น้องยุ้ยนะ สิริวรรณบอนสีนะคะมาดูกันว่าวันนี้เอาอะไรมามาจำหน่ายกันบ้างนะคะ
ครับผม ครับ ทั้งจำหน่ายทั้งโชว์ครับวันนี้
อ่า ตัวเนี้ยให้
ครับ
ตัวดูตัวโชว์ก่อนงามจริงๆ
ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นเขียงครับ
นะ
หลวงพ่อพูน
นะคะ อันนี้พี่ปาล์มเอาไว้ด้านนอกตู้นานหรือยังคะเนี่ย
ครับ เอ่อ อันนี้เพิ่งออกจากตู้ครับเอาออกมาโชว์เมื่อเมื่อวานวันแรก
อืม เมื่อวานวันแรก
ใช่ครับ ขายดิบขายดี
นะคะ
ลูกค้าก็ถาม
<laughs> เท่าไหร่ <laughs>
เอามา เอ่อ เอามาทำไมไม่ขาย เอามาทำไม
อ่า เอามาโชว์ไงเอามาเรียกแขก
<laughs> ก็เลยบอกเอามาให้ลูกค้าถามใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็
<laughs> ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้เป็นใบไผ่เหมือนต้นใช่ครับ
ลูกไม้ใบไผ่นะคะใบไผ่นะ
ก็ปลายๆเหมือนกัน แต่ว่าจะออกโทนเข้มๆ
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้ก็เป็นเล็บมังกรครับ มีลูกจำหน่ายอยู่ครับ
ค่ะ อ่า นี้ อ่ามาตัวแรกเลยค่ะจำหน่ายที่
นี่ครับ ครับผม เอ่อ พิเศษเฉพาะรายนี้นะครับ ปกติขายอยู่สามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
วันนี้เอาไปสามร้อยถ้วนครับ
ค่ะ อ่าสามร้อยถ้วนไปเลยนะคะ
ครับ มีหลายต้นอยู่ครับ
นี่นะคะ แล้วก็อันนี้คือ
ต้นนี้จะเป็นนี่ครับ เทพอักษราครับ
เทพอักษรา
เริ่มเริ่มด่างแล้ว
นะคะเริ่มมาแล้วนะคะ
ครับ
เท่าไหร่คะพี่ปาล์ม
ต้นนี้สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ แล้วก็
ต้นนี้จะเป็น เอ่อไกรทองครับ
ไล่มาเลย ไกลทองค่ะ
ไกรทอง
ราคาอยู่ที่
ห้าสิบบาทจ้ะ
ราคาห้าสิบ
ครับผม
มี โซนแบบห้าสิบหมดเลยไหมคะ
เอ่อปนๆกันครับ
หรือ
แต่จะมีไม้มีชื่อ ถ้าโซนลูกไม้จะต้นละห้าสิบบาทฝั่งนี้ก็จะมีปนๆกันอยู่
อ่า อ่าอันนี้อันนี้ก็จะมีไกลทองห้าสิบอ่าเดี๋ยวไล่ทีละกระถางเลยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
อันนี้คือ
อันนี้จะเป็น เอ่อ เก้าทับครับ แถมลูกไม้ไปหนึ่งต้น
เก้าทับและแถมลูกไม้ไปหนึ่งเท่าไหร่พี่
ครับผม ก็ต้นนี้เหมือนกันครับ ห้าสิบบาทครับกระถางละห้าสิบบาทใช่ครับ
ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ โอเค อันนี้
ต้นนี้เป็นเฮงๆครับ กระถางละร้อย
เฮงเฮงนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะตัวนี้ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้อับสรนะคะ
อักษรสวรรค์สองร้อยจ้ะ
อับสรสวรรค์สองร้อยบาทนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ต้นนี้รัศมีเงินครับ
รัศมีเงินนะคะ
ครับ สองร้อยจ้ะ
สองร้อยนะคะ
ครับ ต้นนี้จะเป็นตับจังหวัดครับ
อ่า
จังหวัดชัยนาท
ตัวนี้
ครับ
ชัยนาทใช่ไหมพี่
จังหวัดชัยนาทครับ
จังหวัดชัยนาทเนาะพี่เนาะ
กัดโตจะกัดสีชมพู
ค่ะตัวนี้
ครับ ตัวนี้ร้อยหนึ่งจ้ะ
ร้อยหนึ่งนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็สุระเสนใช่ไหมพี่
เอ่อ ต้นนี้จะเป็น
เห็นป้าย
สุนทรภู่ครับ
อ๋อสุนทรภู่
ครับ
<laughs> อ่านผิด
สุนทรภู่แปดสิบบาทจ้ะ
อ่าสุนทรภู่แปดสิบบาทนะคะ
ครับผม
ตัวนี้นางกิรินี
นางกรีนีต้นนี้พิเศษครับ ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
กิรินีห้าสิบบาทค่ะ
ครับ ต้นนี้จะเป็น
แล้วก็
เอ่อ พญามนครับ
พญามนนะคะ
ต้นละห้าสิบจ้ะ มีสองต้น
พญามนต้นละห้าสิบบาทนะคะกระถางไซส์สี่นิ้วนะคะอันนี้นะคะ
ครับผม กระถางสี่นิ้วครับ
พญามนเนาะอ่าแล้วก็
ต้นนี้เป็นรัตนสินครับ
ค่ะรัตนสินค่ะเท่าไหร่คะ
เริ่มป้ายแล้วหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ แล้วก็
ต้นนี้ก็สุนทรภู่ครับ
สุนทรภู่เช่นกันนะคะ
ฟอร์มใหญ่ขึ้นหน่อยต้นต้นละร้อยครับ
ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับผม
นี่นะคะ
ต้นนี้รัตนสินไม่ป้ายครับ
ไม่ป้ายนะคะ
กับเอ่อเก้าทับ
อืม
ก็ห้าสิบบาทครับ
ค่ะ
ต้นนี้จะเป็นตับจังหวัดมอขอนแก่น เอ้ยมอดินแดงครับเพชรเพชรมอดินแดงครับ
มอดินแดงอ๋อค่ะ
อยู่ตับขอนแก่น
ค่ะ
ต้นนี้แปดสิบบาทจ้ะ
จ้าแปดสิบนะคะ
ครับผม
สองต้นนี้
ตัวนี้จะเป็นไตรภพครับ ต้นละห้าสิบบาท
ต้นละห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ครับอ๋อไตรภพมีสามต้นครับ
อ่า ไตรภพมีสามต้นนะคะ ห้าสิบบาท
ครับอันนี้เป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชติครับ
อ่า อยากฝนผู้ใหญ่โชติ
ต้นละห้าสิบจ้ะ
อืม ต้นละห้าสิบนะคะ
ครับ ห้าสิบบาท
นี่
อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น
อ่า
นี่ครับเก้าทับแถม
เก้าทับแถมลูกไม้
ลูกไม้ใบยาวครับ
แถมลูกไม้ เก้าทับแถมลูกไม้ค่ะห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาทครับผม ครับ เป็นเกาะเกตครับ
อืม
เกาะเกตต้นละห้าสิบบาท
เกาะ อ่า เกาะเกร็ดไม่อะไรนะไม่ด่าง
ด่างน้อยครับด่างน้อยมาก
อืม ไม่ด่างนะคะ
ครับ ครับผม
อ่า อันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นสอนรักครับ
สอนรักนะคะห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ
ต้นละห้าสิบบาท ครับ
แล้วก็
อันนี้เป็นไม้ด่างอาจารย์ชัยครับ
ไม้ด่างอาจารย์ชัยค่ะเท่าไหร่คะพี่
ครับตัวนี้ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ แล้วก็บอลเหลือง
เหลืองบุษราคำต้นละห้าสิบ
เหลืองบุษราคำ
ครับ
ห้าสิบเหรอพี่
จ้ะ
อ๋อ โอเค บ่อเงินเนาะ
บัวเงินครับใช่บ้านมีหลายกระถางใช่ครับ
บ่อเงินมีหลายกระถางอยู่เนาะ ค่ะ บ่อเงินกระถางละ
บัวเงินนี่ห้าสิบบาทครับผม
ห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ
ครับ อันนี้เป็นเกาะเกตครับ
เกาะเกร็ดนะคะ
ครับ ตัวนี้เป็นชายชน
เกาะเกร็ดไม่ด่างเนาะชายชน ป้ายนิดนึง
ปลายหน่อยหนึ่งนะ
ป้ายนิดนึง <laughs> เท่าไหร่พี่
ครับไปนิดนึง ตอนนี้แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทนะจ๊ะอ่า
ครับ
โอเคค่ะ
อันนี้จะเป็นบับเบิ้ล
อ่า บับเบิ้ลค่ะ
ครับเริ่มกัดสีแล้ว
ค่ะ
ครับห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
โอเค
ตัวนี้จะเป็นเทพสายลุงครับ
เทพสายลุงนะคะราคาอยู่ที่
ครับเริ่มปลายแล้วสามร้อยห้าสิบจ้ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ เทพสายรุ้งนะคะนี่ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวป้อมซูมให้ดูนะคะ
ครับแล้วก็จะเป็นลูกไม้ครับ
ทุกท่าน
ลูกไม้กระถางละห้าสิบบาท
นี่ค่ะ
ครับผม
อ่า ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกไม้กระถางละ ห้าสิบบาทใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวกวาดกล้องให้นะคะ ห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ห้าสิบบาท อ่า <laughs> มีคนแซว มีคนแซวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวทักหาสวนสิริวรรณบอนสีได้เลยนะคะ
ครับ สวนสิริวัลเบอร์สี่ครับ ไม้มีชื่ออื่น ๆที่บ้านก็มีครับ
ค่ะ
ก็อีกประมาณพันชนิดก็สอบถามได้ครับสนใจต้นไหนครับ
<laughs> คือจะเอายังไงดีให้มันออกมาให้หมด
อ่า
มันก็ต้องทยอยนะพี่เนาะ
<laughs> ก็ทยอยผ่าใช่ครับ
ทยอยมาเนาะ ทยอยผ่า
ครับผม
ทยอยทำนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่ปามมากเลยค่ะ วันนี้ขอให้ขายดีๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ